I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
แป้งครับ
ใครมีบัตรไกลไปหาคำล่าเลย
พี่เต๋า
ยังไงจ๊ะ
พี่เต๋า
พี่ไม่หวั่นไหวหรอกนะเสียงแบบเนี้ย
เฮ้ยไม่หวั่นไหวเหรอ ได้สิพะโล้ไม่ใช่ปิ้งนี่
ปิ้งพี่ก็ไม่หวั่นไหว พี่จะหวั่นไหวเสียงปิ้งอันเดียวคือพี่เต่าไปกินลาบกันนะอันนั้นพี่หวั่นไหว
ไอ้เหี้ย
เกิน
มันเบาเพลงไงวะ
เบาข้างนอกอะพี่
ชีวิตดีขึ้นเยอะ
เพลงมันดังมากอะดังโคตร
ขึ้นชาร์ตเลยปะ
อะ
ดังแบบขึ้นชาร์ตเลยปะ
วันนี้เราเห็นพวกเราแล้วแม่งรู้สึกแบบ รู้สึกแบบไอ้เหี้ย ชื่นใจอะ
แปลกๆนะแปลกๆนะ ดูดูมีโปรเจกต์นะเวลาพูดอะไรแบบเนี้ยประจำเลยนะ
ไม่มีมีที่ไหนแล้วไม่มีไม่มีเลย
กูอยู่ข้างมึงมาก็หลายเดือนแล้วนะโล
ปีนึงแล้วพี่จะปีแล้ว
พูดอะไรแบบนี้กูเห็นมีมีงานงอกทุกรอบอะ
พี่ชาวบ้านเขาก็พูดกันไปเรื่อยพี่ก็คิดไปเอง
กูเนี่ยแหละชาวบ้าน
ไอ้ไอ้คุโรอยู่ไหนวะคุโร
เอ๊ะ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 เอาไปไปไป ใครเป็นคนเลือกเพลงวะกูอย่างชอบเลย
หมูปิ้งไง
ผมแจกบัตรไก่คนละห้าพัน
เฮ้ยทำไมพวกมึงรวยกันจังเลยอะ
เออไอ้เหี้ย
มึงมึงมึงรวยกันไปเปล่า
เออเกินไปปะวะ
เอามาให้กูบ้างดิกูไม่มีเงินอะ
ต้องเราอะ
ไม่พี่คือให้เขาได้ตั้งตั้งไวๆเลยไงตั้งตัวไวๆเลย
อืมคำล่ามันไปเล่นบอลมาแหละกูดูแล้วเนี่ย
บวกก็บวกครับต้องให้ต้องบวกครับ
คุณโลอยู่ไหนวะคุณโลมายัง
เงินมันร้อนต้องมีแจกจ่ายฮะนี่ได้
ครับ
โอเค
ไม่บัตรไก่ครับ
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้มาใครยังไม่ได้มา
เอ้ยเต้นเต้น
เดี๋ยวนะนี่สวิตตี้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
งงไปหมดละ เพลงนี้ก็มีเวอร์ชัน dance อ่ะกูอย่างชอบเลยวะ
มีชอบอะจริงรวยๆอะ
มึงแกะไว้นะท่าเนี้ยกูเจอมึง โอ ซี กูขอมึงเต้นเทียงนะ
ท่าไหนท่าโลเหรอ ได้ดิได้ดิโลซ้อมมาแล้วนะท่าเนี้ยบอกก่อน
ทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับวันนี้ คนละหนึ่งแชร์เลย
อาจริงเลยเลยไอ้ไอ้อะ
ใครได้จากผมแล้วไปที่อัลก้าต่อเลยครับบัตรไก่
เฮ้ย
ไปที่อัลก้าต่อเลย
ไอ้ปิ้งเงินเงินมีเหลือป่ะ
เลย
เงินใคร
เงินรวม
ไม่มีแล้วพี่เอาไปหมดแล้ว
โอเคโอเค
เต้นแล้วอย่าลืมถ่ายคลิป ออสการ์ออสการ์ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะพี่
ตอนนี้กูมองเข้ามาในพวกเราแล้วกูไม่รู้จักใครเลยวะ
ตอนนี้กูมองเข้ามาในพวกเราแล้วกูไม่รู้จักใครเลยวะ ตอนนี้กูมองเข้ามาในพวกเราแล้วกูไม่รู้จักใครเลยวะ ตอนนี้กูมองเข้ามาในพวกเราแล้วกูไม่รู้จักใครเลยวะ
เหรอเดี๋ยวก็รู้จัก
เดี๋ยวรู้จักไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวได้รู้จักได้รู้จัก บอกคำเดียวเดี๋ยวรู้จักเลย
เหรอเดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวรู้จักไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวได้รู้จักได้รู้จัก บอกคำเดียวเดี๋ยวรู้จักเลย
กูจำไม่หมดทุกคนเลยเฮีย
แล้วประเด็นประเด็นคืออะไรรู้วะกูสั่งกาแฟมากินตอนเนี้ย
เออ
อะไรคุณคุณอะไรคิดไปเองแบนนะผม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 แบนนะ เอาเอาใครแซวกูแบนนะวันนี้กูอารมณ์ดีนะ
ต้องให้ไอ้ให้คำล่าร้อง
ต้องให้คำล่าเลยอ่ะ
คำล่าจัดไป
ไอ้ยะเฮีย
ไอ้ยะฮี
อาจริงเลยไอ้ยะเฮียจริงเลย แรปยังมันถึงช่อนแรปยัง
เจ๊เจ๊ผมควรพกตังค์ตัวเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อจริงนะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เลยก็ดี
มึงไม่ควรพกเงินเยอะ
ไม่ควรพกเงินเยอะใช่ไหม
ห้ามไม่ไม่ควรห้าม
มึงมึงโดนเสียบมึงก็หายหมดอ่ะ
จีปรุคาโตจีกรบสมอกรุ
สิบห้า
คนกวยเดือยุ่งกันเวียน
อะไรอะไรอะไร
เรียนนะ
ลองหายไปไหนเจ็ดสิบกว่าคนไปไหน
พี่ปิ้งเพลงหายปะ
เพลงจบเพลงจบ ไอ้เหี้ยกูให้ปุ๊บเจอกันอีกทีอยู่บาร์สัตว์เปสาวยับกูไล่สับทีละคนต้องบอกเลย
คำลาให้อะไรไป
อ่ะจริงเลยเลยไอ้ยะยะหุยเกิน
พี่แกง
เนี่ยมึงให้คนอื่นได้แสนหนึ่ง
ทุกคนเห็นโลโก้มิดป่ะเห็นโลโก้มิดป่ะ M I T H เห็นป่ะ
ขอขอ
ขอบคุณพี่แว่นด้วยนะครับกลับพี่แว่นนะฮะกลับพี่แว่นนะครับ
ผมเป็นทันทุนก่อน
ไล่ยุน้องรักกูอยู่ไหนนี่
ผมรู้เหมือนกัน แล้วคือยังไงเต้นทิปใช่ไหมตอนนี้
ไอ้ปิ้งมันกำลังหาเพลงอยู่
เอาวะ อันนี้มันอัลบั้มอัลบั้มเพลงแดน TikTok นี่ว่ะ
มึงอยู่ไหนอะ
นี่เขานั่งเทรดหุ้นอยู่ไอ้เคนกูเนี่ย
คนเยอะป่ะ
เฮ้ย
เออ
แล้วก็กวาด รวก
ก้าวไปดิก้าวไปดิ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เย็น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 
มึงเชื่อไหมว่าตอนนี้กูยังหาตัวคุณโลไม่เจอเลย
เจ๊นี่ผมไปถอยรถมาคันหนึ่ง
รถอะไร
สวัสดีครับคุณหมอ
อันนี้มึงมา
หมอดีครับ
เคสเหรอครับ
หมอดีครับ อ้าวหมอแจม
หมอแจม
ไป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 
เฮ้ยหมอท่าอะไรอ่ะ
ไมกี้ผมสีส้มใช่ไหม
ท่าท่าหมอ เลขอะไรอะครับหมอผู้ชาย
แป๊บนึงนะอันอันนี้ใครนะซัมใช่ไหม
หมอเวครับ
โอ้ชิบหายแล้วซัมคนไหนวะ
เก้าเทปะ
โอ้โหอย่างได้อย่างได้
ไอ้นี่ผ่าน
ใครไม่ถึงสิบแปดออกไปเลยนะฮะตรงนี้นะครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.